โทษนะคะ
ครับ
ขึ้นมาเลย
ผมพยายามจะเอาไอ้ที่มันมีสองหัวครับ พยายามงัดมันออกแต่มันไม่ยอมออก
นี่หนูยังเจ็บเหรอ
<laughs> ใช่ครับตรงโคนๆนะครับ
นี่ใช่ไหม
ใช่ข้างใน
อ่ะนี่เดี๋ยวฟังพี่เอื้อมนะ ปอยค่ะปอย ปอย ปอย อันนี้นะสมมติว่าหนูอาบน้ำนะลูกหนูบีบอย่างนี้นะ
ครับ
ซับให้แห้งอย่าให้น้ำมันเข้าไปขัง
ครับ
ถ้ามันน้ำมันเข้าไปขังอ่ะมันจะทำให้เนื้อตรงนี้เราอ่ะเน่าหรืออักเสบได้ ปอยค่ะลูก เวลาหนูตัดเล็บนะ คือตอนนี้ถึงหนูงัดไปแล้วหนูก็ยังรู้สึกเจ็บใช่ไหม
ใช่ครับก็คือผมเห็นมันมีโคลนอยู่ครับแต่ผมเอาออกมาไม่ได้
แล้วเราจะเลี้ยงเล็บมันออกมาได้มันไหมน่ะ หรือว่าหนูงัดอย่างนี้ตลอด
เพิ่งจะงัดเมื่อคืนเนี่ยครับ
หนูต้องเลิกงัดนะลูก ถ้าหนูไม่เลิกงัดนะเล็บตรงนี้ถ้ามันเบี้ยวไปมากๆอ่ะถ้าหนูเลี้ยงออกมาไม่ได้เล็บตรงนี้ถ้ามัน เสียทรงอ่ะ ที่เลี้ยงออกมาไม่ได้หนูก็ต้องไปถอดเล็บ
ครับ
เลยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว หนูทำแบบหนักๆได้เลย
ครับ
เออโอเคอย่างนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวพี่เอ็มดูก่อนมันคืออะไร หนูเจ็บอยู่ช่วงนี้
มัน
หรือนี้
ผมเอื้อมไม่ถึงใช่ครับมันอยู่ตรงโคนตรงนั้นเลย
ปอยหยิบแท่งตัดให้แม่หน่อยใหม่อันนี้มันใหญ่ ตรงนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
สิ่งที่เราจะเลิกได้ก็คือเราต้องเอาสำลีอะเข้าไปยัดเอาไว้เลย คัน อันนี้ คือถ้าหนูไม่เอาออกหนูไม่ได้ใช่ไหมอันเนี้ย
มันรู้สึกว่ามันเจ็บๆอะครับแล้วมัน เหมือนเมื่อคืนผมก็งัดจนมันเลือดไหลเยอะเลย
พี่ก็ว่าเหมือนกัน ก็หนูงัดซะแบบว่า ทน โหตายแล้วลูก มีอ่ะเนี่ย เฮ้ย
มันอยู่ลึกมากเลย
ทีหนึ่งลูก เก่งมาก สลบแล้วค่ะ จริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นที่เราจะต้องมางัดเล็บแบบนี้เลยนะสุดหล่อ หนูว่างัดเกินเหตุ
เกินมาแล้วครับคุณผู้ฟัง
อ่ะโล่งไหม
ครับ แต่ก็เจ็บอยู่ดี
อ่ะเดี๋ยวพี่เอายางออกก่อน อ่ะหนูลองกดเอง เอาออกเลย
ครับ
ฮะ
โอเคครับ ขอดูอีก
มันไม่ใช่เล็บอะมันคือหนังอะลูก
เหรอครับ
หนังอันนี้พอนั้นเสร็จแล้วพอมันแห้งแล้วหนูมันทำให้หนูอะรู้สึกว่าเจ็บเพราะมันแข็งอ่ะหนูลองกดเลย ฮะ
ตอนนี้แยกไม่ออกแล้ว
อ่ะมันต้องอ่ะแตะใหม่ นั่นแหละซับแล้วหนูลองกดดู
มันเริ่มชามันเจ็บจนชาแล้วครับ
มันชา งัดเสร็จแล้วชาตอนทำไม่ชา